เก่ง เก่ง
ว่าไง
ไปบอกลูกพี่มึงหน่อย หิวแล้ว สั่งอาหารทะเลมากินหน่อย
พี่พี่ไอ้จอยหิวข้าวกินอาหารทะเล
อะไรอีกอาหารทะเลอะไรอีกแม่งเรื่องมากเหี้ยกูโคตรเบื่อเลยเชื่อไหมอะไรก็ไม่รู้ว่าโอ้สั่งนู่นสั่งนี่มาแรกๆส้มตำส้มตำก็กินได้ข้าวนมข้าวเหนียวกินได้เดี๋ยวนี้ชักเรื่องมากไงสั่งนู่นสั่งนี่กูก็เหนื่อยนะบางทีวันๆกูทำนู่นทำนี่อ่ะให้ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อจังเลยไม่รู้ซื้อหาอะไรนักหนามันจะกินอะไรทั้งวันวะถามหน่อยวะมันอยู่ไหน
นะอยู่ในห้องพี่
กูรำคาญว่ะ วะอยู่ไหนวะ แหมนี่แหละใกล้ๆมือเดี๋ยวกูแทงแม่งด้วยปากกาเลยกูหน่อย หนู เห็นไอ้เก่งบอกจะกินอาหารทะเลอ่ะ
ใช่
แล้วกินอะไรมาก
ซื้อซื้อมาปลามงปลาหมึกอะไรอ่ะ
ปลาหมึกเหรอ เอางี้ดีกว่ามันพูดแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวมันไปซื้อมันไปซื้อลำบากอีกเดี๋ยว จดมาเป็นรายการดีกว่าเพราะว่า จะได้ให้ไอ้เก่งมันไปซื้อให้ทีเดียว จดมาเป็นรายการแล้วกันนะ
กดโจทย์สิ
ฮะ เออ
เป็นไรเนี่ย ทำไมต้องไปนั่งตรงนั้นเนี่ย
ก็จะจดรายการอาหารให้ไง อะไรบ้างนะ ปลาหมึกกับกุ้ง
กุ้ง ปลาหมึก
อืม
ปูด้วย
เอาอะไรอีกปะเอาเอาเพิ่มปะ
ประชดเหรอ
ไม่ใช่ก็ถามดูว่าอะไรเปล่า ไม่เอานะแค่นี้นะ
เออ มีอะไรก็ซื้อซื้อมา
โอเคเดี๋ยวรีบไปรีบมาเลย